วันนี้ทำบะกุเตเวอร์ชั่นมาเลเซียนะคะโยก็เพิ่งรู้ว่าบะกุเตเนี่ยมีเวอร์ชั่นมาเลเซียแล้วก็เวอร์ชั่นสิงคโปร์ด้วยเวอร์ชันมาเลเซียก็จะเป็นน้ำเข้มๆแต่ไม่เผ็ดร้อนพริกไทยแต่เวอร์ชันสิงคโปร์จะเป็นน้ำที่ใสๆกว่าแต่ว่าจะเผ็ดร้อนพริกไทยมากกว่าวันนี้จะทำเป็นเวอร์ชันมาเลเซียนะคะเราก็จะมีเครื่องเทศบะกุเตเอาไว้แล้วนะคะมันก็จะมาเป็นเซตอย่างนี้พร้อมใช้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะแบบว่าซื้อเป็นเซตเพราะมันเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อตามที่เขาเขียนเอาไว้ข้างหลังก็ได้นะเขาก็จะบอกว่ามีเก๋ากี้เง็กเต็กลำไยเครื่องเทศผสมตังเซียมเสกตีชวงเกียงชะเอมเทศตังกุยแล้วก็ต้องใส่รากผักชีกระเทียมหลังจากนั้นก็ปรุงรสนะคะที่พูดชื่อมาทั้งหมดคือไม่รู้จัก ยกเว้นรากผักชีกระเทียมพริกไทยเพราะฉะนั้นซื้อแบบนี้ดีกว่าต้มน้ำนะคะเดี๋ยววันนี้จะลองทำครั้งแรก เป็นบะกุเตะครั้งแรกเลยนะคะเหมือนกันเคี่ยวหมูประมาณ1ชั่วโมงแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณใช้หม้ออัดแรงดันคุณจะลดเวลาลงเหลือเพียงแค่20นาทีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเอาน้ำตั้งหม้อเลยนะคะเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟเลยแล้วเราก็จะมาจัดการอันนี้กันให้เอาเครื่องเทศ ใส่ลงไปในถุงอ๋อเขามีถุงให้นี่ถ้าเขาไม่มีถุงให้นี่อยู่จะใส่อันนี้แล้วนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือตะกร้อเครื่องเทศของแม่นะซึ่งใหญ่มากคือคิดดูว่าถ้าเกิดใส่ลงไปอ่ะ ก็ไม่มีที่ให้หมูอยู่แล้วอ่ะเราก็จะเอาเครื่องเทศทั้งหมดใส่ลงไปอันนี้คืออะไรอ่ะไม่ใช่ซองกันชื้นใช่ไหมถ้าใส่ซองกันชื้นลงไปอ่ะไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเทศผสมที่เขาบอกอ่ะส่วนอันนี้เป็นลำไยอบแห้งมีคนนั่งรอกินอยู่หลังกล้องด้วยตรงนี้ค่ะไม่ช่วยนะไม่ช่วยกินอย่างเดียวแถมไม่กินอันนี้ด้วยนะกินไม่เป็น แล้วก็จะไม่ลองกินด้วยนะกินไม่เป็นเราก็ไม่ลองด้วยนะรอหยกทอดไข่เจียวให้หรือว่าอันนี้มันจะเป็นพลาสติกแบบละลายน้ำอ๋อไม่หรอต้องแกะใช่ไหมไม่น่าใช่ลำไยแล้วแหละเราก็จะเอาทุกอย่างใส่ลงไปในถุงนี้นะคะ หรือใส่มันลงไปทั้งอย่างนี้โดยไม่ต้องใส่ถุงเดียวให้มันแบบกระจายเต็มหม้อไปเลยไม่เอาเกากี้เยอะมากเลยเกากี้เนี่ยรู้ป่ะภาษาอังกฤษคืออะไรโกจิเบอร์รี่ชื่อจีนกับชื่อฝรั่งอะ
อ้องี้เกากี้สดก็คือผลไม้อย่างเดียว
ตอนนี้หยกก็มาถุงเครื่องเทศเสร็จแล้วนะคะ กระดูกหมูตรงนี้2โลนะคะแต่ว่าเดี๋ยวใส่ไปโลเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวอีกโลหนึ่งก็ไปทำเวอร์ชันสิงคโปร์นะคะแต่ว่าทีเด็ดมันอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มมันก็จะมีซีอิ๊วขาวระดับพรีเมียมต้องเป็นซีอิ๊วขาวทองคำเขาเขียนแบบนี้แล้วก็ซีอิ๊วหวานแล้วก็มีกระเทียมมีพริกขี้หนูสับซีอิ๊วหวานซีอิ๊วขาวทองคำแล้วก็จะมีพริกสับกระเทียมสับแค่นี้เองง่ายมากมาจัดการเลย แล้วลองชิมดู หยกก็จะใส่รากผักชี ลงไปแล้วก็กระเทียม ลงไปกระดูกหมูโอ้เราจะไม่ให้คนดูหม้อเราเลยเหรอ เช่นเคยนะคะถ้าเราใช้หม้อปกติเราก็จะต้องต้มไปเคี่ยวไปประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าถ้าเราใช้หม้ออัดแรงดันเราจะเหลือแค่20นาทีเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็20นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไล่ความดันออกนะ เปิดแล้วนะ โอ้โห แล้วใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวทองคำ ใส่ดอกเกลือนะคะ ใส่น้ำตาลกรวด แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นไปเคี่ยวอีกทีหนึ่งนะคะก็ไม่เชิงเคี่ยวหรอกก็ต้มให้น้ำตาลกรวดละลายอะแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็ได้กินแหละต้มให้เดือดให้น้ำตาลละลายนะคะทีนี้เวลาเราจะทานนะคะเราก็จะเอาผักกาดขาวเห็ดเข็มทองหรืออะไรที่เราอยากจะใส่ลงไปในหม้อต่างหากอีกใบหนึ่งนะคะ อย่าเอามันไปต้มรวมกันในนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวมันกลายเป็นผักตุ๋นเห็ดเข็มทองสักเท่านี้แล้วเดี๋ยวก็ตักกระดูกหมูจากซุปบากุเตะใส่ลงไปแล้วต้มอีกทีหนึ่งก็กินได้แล้วพร้อมกับน้ำจิ้มที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ใช่เหรอหยกอันนี้ใช่สำหรับหนึ่งถ้วยเหรอหยก <laughs> ไม่น่าใช่นะ หนึ่งถ้วยยักษ์ก็สิเนี่ยอันนี้แค่ต้มให้เดือดแล้วผักสลดเฉยๆเพราะมันถูกเคี่ยวตุ๋นมาแล้วใจปะ ชามตาไก่สีฟ้าด้วยนะแม่บอกเป็น rare item เพราะปกติตาไก่จะสารพัดสี <laughs> อันนี้เป็นตาไก่สีฟ้าแล้วไหนไก่เออนี่ไงไก่ ก็เสร็จแล้วนะคะบะกุเตชามยักษ์ของหยก หอมเครื่องยาจีนมากเดี๋ยวไปกินก่อนนะ